สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะครับกลับมาพบเจอกับพี่วีเพชรยนต์อีกแล้วนะครับที่สาขาเสรีไทย 95 แน่นอนครับวันนี้พี่วีมีรถสวยๆมาฝากเช่นเคยนะต้องบอกนะครับว่ารถ Eco Car ที่น่าใช้และเป็นรถที่สเปคที่หาไม่ได้ง่ายแล้วในท้องตลาดสภาพสวยกริบปิ๊งปังขนาดนี้ต้องยกให้กับเจ้า Toyota Vios 1.5 ตัวมิดนะรถปี 2019 คันนี้ครับผมสีบรอนซ์เงินและที่สำคัญคันนี้ด้วยความที่น่าสนใจตรงเลขไมล์นี่แหละเลขไมล์อยู่แค่ 60,000 นิดๆเท่านั้นเองกับรถที่เป็นรถประวัติศูนย์รถบริษัทหมดสัญญาเช่าและที่สำคัญเน้นย้ำคันนี้ไมล์แค่ 68,000 เท่านั้นกับราคาตั้งขาย 369,000 พี่วีกำลังพูดถึงรถ Toyota Vios 1.5 ตัวมิดรถรุ่นรองท็อปที่มีออปชั่นมาให้ครบไม่ได้แตกต่างจากรถที่เป็นรถในกลุ่มตัวท็อปนะแตกต่างอย่างเดียวที่เห็นได้ชัดจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งภายในเล็กน้อยรวมถึงลักษณะการใช้งานในส่วนของตัวกุญแจเท่านั้นเองนะครับหลักๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นรองเจ้าตัวไฮไม่ได้เยอะเลยแต่ที่สำคัญรถเป็นออปชันที่เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนไฟหน้าของเจ้า Toyota Vios 1.5 ตัวมิดเนี่ยได้มาเป็นไฟหน้า Projector Daytime Running Light LED มีมาให้ในส่วนของตัวไฟที่เป็นไฟ Daytime ซ้ายขวาเห็นไหมครับตรงนี้ซ้ายและขวามีไฟตัดหมอกมาให้เพิ่มเติมด้วยตัวนี้เป็นสเปคเดียวกับเจ้า 1.8 1.5 ตัว High เลยนะหน้าตาเนี่ยผมบอกเลยว่าหล่อมากๆสำหรับเจ้า Vios ตัว Generation นี้ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายแล้วของการผลิตในส่วนของเจ้า Toyota Vios นะครับผมตัวนี้ได้มาหน้าหล่อๆพร้อมใช้เลยด้วยสีบรอนซ์เนี่ยเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถในกลุ่มสเปคใช้งานระยะทางยาวๆผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ยังไงก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ 360,000 กับ 9,000 จัดเต็มฟรีดาวน์พี่ผ่อนอยู่ประมาณ 6,700 บาทใครสนใจรบกวนนะครับทักติดต่อมาได้เลยตามเบอร์ช่องทางที่พี่วีทิ้งไว้ให้นะครับในส่วนของตัวด้านข้างนะล้อแม็กครับผมล้อแม็กตัวนี้ได้มาเป็นรุ่นที่ติดรถมาเลยนะครับแม็กขอบ 15 นิ้วหน้าดิสหลังดำตัวนี้ระบบความปลอดภัยเอาอยู่แน่นอนสำหรับเจ้า Toyota Vios 1.5 ตัวมิดนะด้วยความที่รถคันนี้มีการปรับแต่งในส่วนของตัวยางมาให้แล้วเปลี่ยนยางมาให้แล้วเป็นยาง Firestone ด้วยนะครับได้ยางพร้อมใช้ตัวนี้คุณลูกค้าสนใจทักหาได้เลยนะครับกระจกมองข้างครับผมกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ตัวแบบนี้เลยกุญแจรถคันนี้ยังไม่ถึงกับ Keyless Smart Entry ซึ่งถ้าเป็นตัว High จะเป็นรีโมทที่เป็น Smart Entry สามารถกดเปิดที่ประตูได้เลยแต่ผมก็ยังยืนยันนะว่ารีโมทที่ให้มากับรถคันนี้ก็ยังเพียงพอน่าใช้อยู่ถึงจะแม้จะเป็นระบบการเสียบไขนะแต่ตัวนี้ผมก็บอกว่าใช้ง่ายดูแลรักษาง่ายตอบโจทย์คุณลูกค้าและด้วยราคาที่จับต้องได้มากกว่าเจ้า 1.5 ตัว High เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าใช้นะ ในส่วนของตัวแผงข้างนะครับผมเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ มีการตัด สี pink gold แบบนี้มาในส่วนของตัวคอนโซลด้านในนะครับ ลักษณะการดีไซน์ภายในเน้นการใช้งานที่เรียบง่ายดูดีนะครับ ด้านในคอนโซลสีดำนะ รวมไปถึงในส่วนของตัวจอ touch screen ตัวนี้มีมาให้แล้ว ริงกล้องถอยด้วย แล้วก็เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ไม่ได้ต่างอะไรกับ 1.5 ตัว High ด้วย ตัวนี้ผมถึงบอกว่ามันน่าใช้นะครับ ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้ เบาะภายในได้มาเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตที่สวยตึงทุกจุดเลย ไม่มีจุดไหนที่ขาดเย็บปะใดทั้งสิ้นนะครับ สวยตึงหมดเลย หัวหมอนอยู่ครบสภาพสวยกริบพร้อมใช้ฝ้าเพดานภายในกริบทุกจุดแน่นอนนะครับ รวมถึงหัวน็อตนะครับ ป้ายแผ่นเพจปี 19 แบบนี้ตรงรุ่นแน่นอนนะครับรถยังไม่เคยมีการไขขยับในส่วนของงานตัวโครงสร้างรถแม้แต่อย่างน้อยแน่นอนนะครับ รวมไปถึงเบาะในส่วนของตัวห้องสัมภาระด้านหลัง เห็นไหมว่าพื้นที่กว้างนะ นั่งสบายแน่นอนสำหรับพื้นที่การนั่ง 4-5 ท่านของรถ Toyota Vios ยังไงก็ตอบโจทย์ผมบอกได้เลย ใครมองหารถที่ผ่อนการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 6,700 เนี่ย ผมบอกได้เลยรายได้ 13,000 14,000 15,000 ทักทายหาผมได้เลยออกคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับ ด้วยการตรวจสอบมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์นะ ด้วย inspector ตรวจสอบนอกเนี่ยรถคันนี้ตรวจสอบให้แล้วทั้งคันนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้และจมน้ำมาแน่นอน คุณตรวจพบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ในส่วนของเอกสารที่ผมพูดไปมีระบุในสัญญาชัดเจน เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเลือกซื้อรถกับพี่วีและบริษัทเพชรยนต์รับประกันได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ด้านหลังผมถ่ายให้ดูเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะของตัวงานโครงสร้างชุดไฟท้ายทุกอย่างเดิมนะ แผงทับทิมด้านหลังมีมาให้ รวมไปถึงในส่วนของตัวพิเศษก็คือตัวนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วด้วยนะครับ ลิงก์กับตัวหน้าจอด้านหน้าที่เป็นทัชสกรีนนะ มีมาให้ครบเลย เน้นย้ำคันนี้ใครสนใจนะ ไมล์แค่ 68,000 เท่านั้นเอง น่าสนใจจริงๆสำหรับเจ้า Toyota Vios ซึ่งต้องบอกเลยว่าไมล์ระดับ 60,000 กว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ปกติรถหน่วยงานเนี่ยเข้ามาไมล์แสน up นะครับ แต่ตอนนี้เราได้รถหลักหมื่นมา ใครต้องการอยากได้รถสเปคนี้ไปใช้งานสักคันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสมควรให้รีบจัดด่วนๆนะครับ ในส่วนของตัวแผงข้างนะนี่ผมถ่ายให้ดูนะ กระจกเป็นออโต้1บานนะครับฝั่งคนขับที่เหลือเป็นไฟฟ้า ปรับพับกระจกมีมาให้ ล็อกกระจกมีมาให้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวปุ่มด้านในการปรับกระจกนะครับ แล้วก็แผงคอนโซลตรงที่เป็น pink gold เนี่ยสวยกริบทุกจุดเลยนะครับเบาะหนังภายในสวยตึง ชุดเกียร์เป็นออโต้นะครับแบบนี้เลยขั้นบันไดใช้งานง่าย ๆ แบบนี้ไฟในห้องโดยสารในเก๋งทุกอย่างกริบคันนี้ผมบอกเลย ด้วยการที่มันไมล์น้อย มันสะท้อนถึงการใช้งานที่ค่อนข้างละเอียดและดูแลดีมากๆ ไมล์คันนี้แค่ 68,000เน้นย้ำนะครับ กับราคา 69,000 เอาเป็นว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจรถคันนี้นะ ผมเรียนเชิญเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 ได้เลยนะครับ พื้นที่ตั้งขายเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า 500 คันแน่นอน และสิ่งสำคัญสาขาเสรีไทย 95 เดินทางง่ายนะครับ อยู่ติดริมถนนเสรีไทยเลย ตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าใครมาไม่ถูกเนี่ยทักหาผมได้เลย เดี๋ยวผมส่ง location ให้สำหรับรถคันนี้จอดโชว์ตั้งขายอยู่ที่สาขาเสรีไทย 95 เป็นรุ่นที่น่าใช้และเป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยากได้ Toyota Vios ไปใช้งานนะ ผมบอกได้เลยว่ามอง 1.5 ตรงมิดตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน คันนี้ใครสนใจทักหาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ รับประกันได้ว่า Toyota Vios เป็นอีกหนึ่งรุ่นแน่นอน ถ้าคุณตัดสินใจอยากได้รถเก๋งคันแรก หรืออยากได้รถเก๋งที่ใช้งานดีเอาไว้ติดบ้านสักหนึ่งหลังนะครับ ผมแนะนำเจ้า Toyota Vios 1.5 ตรงมิดรถปี 19 คันนี้ ไมล์แค่ 68,000 กับราคา 369,000 บาททักหาพี่วีเถอะ เพราะว่ามันคุ้มจริงๆ ใครอยากได้ของแถมโปรโมชั่นแบบจัดเต็มแนะนำนะครับ ให้ทักหาพี่วีเบอร์นี้ได้เลย อย่างน้อยๆ คุณได้น้ำมันเต็มถังกลับบ้านแน่นอนนะครับผม ทักมาถ้าคุณสนใจรถมือสองคุณภาพสวยเกรด A ฝากช่องนี้ไว้ด้วย ฝากกดถูกใจให้กับช่องของพี่วีด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบเจอการรีวิวรถสวยๆแบบนี้กับพี่วีที่สาขาเสรีไทย 95 ได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม